น้องจะปีน พุ่งให้หน่อย
ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มครับ
น้อง
น้องเตะบอลดีกว่า น้องเตะบอลดีกว่า น้องเก่ง เอาน้องโชว์บอลสิ โชว์ฟุตบอล
เอาบังไดมาน้องจะพุ่งแสงได้
โอ้เหรอคะ น้องเตะบอลสิ โชว์สิ โชว์เตะบอลสิเก่งไหม โอ้โห แข็งแรงนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าแข็งแรงขนาดนี้ ป๊าดแม่นุชรับไม่ทันเลย
น้องตาตัวโง่ไปป้าไก่
ครับ สุดยอด สุดยอด เอาเตะ
ไก่
โชว์โชว์โชว์
นี่นะ
ครับ ดูดูดู
มันเงียบจัด
เออโอ้เอาอีก เอาอีก เอาวิ่งวิ่งวิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่บอล
เดี๋ยวโดนรถ
เออวิ่งมาทางนี้วิ่งหาแม่นุชนะ
ระวังล้มเด้อ
อย่าล้มนะ เอออ่ะเตะเตะ โอ้มีการจับบอลได้ด้วย โอ้จับบอลโห แข็งแรงมาก สุดยอด ดูจับบอลด้วย โอ้มีการจับบอลให้นิ่งๆด้วยด้วยเท้า ทักษะดีนะเนี่ย
จะให้ยงทำมั่งดู
โอ้เหรอเหรอ อ้าว หลุดจริง ๆ ด้วย
จะเตะให้ยงทำมั่งดูไปเลย
โห โหดนะเนี่ย โหดโหด โอ้หน้าแดงหน้าแดงเลยเนี่ย โอ้โห แข็งแรง ตัวเองอย่าล้มแล้วกันนะ เยี่ยม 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 เยี่ยม
เดี๋ยวล้มลูก
อ่ะ เก่งเก่งเก่ง ไม่เอารองเท้าใส่ใหม่ไหม จะได้ไม่หลุดเอาไหม จะเอมาแล้ว
เตะมาเลยเตะเข้าโกงมาเลย
รู้จักโกด้วยเหรอ น้องเป็นโกเหรอ
เป็นโก
โอ้ น้องเป็นโก
น้องเชียร์น้องเตะไม่เข้าโกงเลยอ่ะ
เอาต้องเท่าโกสิลูก ถึงจะชนะ
น้องเตะไม่เข้าโกงเลยอ่ะ
โอ้ ต้องเกะให้เข้าโก
ดูขา
โทษจ้ะ โอ้โหแม่นุชเก่งมาก
โกงเลยอ่ะป้าไก่
โอ้ แม่นุช แม่นุชเก่งแม่นุชเก่ง
ป้าไก่ไม่เข้าโกงเลยอ่ะ
เดี๋ยวน้องสู้ใหม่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  น้องสู้ใหม่ เข้าแล้วปาดเข้าโกเลย เก่งมากเยี่ยมเดี๋ยวนิ้วโป้งเยี่ยมโอ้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 น้องเจ็บไหมน้องเจ็บไหมป้าไก่ช่วยไหมโอ้โอ้น้องเจ็บน้องเจ็บขาพลิกโอ้ขาพลิกขาพลิกขาพลิกขา